ดีมีเมตตามหานิยมไพ่
มีความต้องฉลาดใช้คำพูด
มันเอาน้ำเย็นเข้ารูป
อืม
ข้างล่างแล้วนี่หมายถึงว่าการปรับสมดุลหมายถึงความคิดอะไรอย่าให้มันสุดโต่งกันมากพยายามเข้าหากันให้ได้แล้วเจ้าจะอยู่รวมกันได้อย่างแน่นอนโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
มันเป็นไพ่ของการพูดเก่งอ่ะ พูดแบบมีวาทศิลป์พูดแบบ
แล้ว
คิดแล้วคิดอีกแล้วคิดแล้วว่าดีแล้วพูดแบบนี้ดีแล้วก็พูดออกไป ใช้วาทศิลป์ใช้ความเป็น นักพูดเออคนพูดเก่ง
ตอนอาจารย์เป็นเด็กอะนะมันมีอะไรรู้ไหม ตอนเป็นเด็กอะนะ มันมีศัพท์แปลกๆแสลงเยอะ ไก่เป็งเก้อย่างเงี้ยนั่งคุยมันเป็นยังไงวะไก่เป็งเก้ อยากกินไก่เป็งเก้ไหม ไปเอาตีนไก่สดๆมาไก่เป็ง